ทางไปนานะ
อืมตลาดเย็น
ค่ะโอ้ยตลาดนะคะ
ตอนนี้ตลาดเย็นกับข้าวนี่ถูกมาก
โอ้ตลาดแล้วนะคะ
ตลาดนี่
แต่ว่าคุณภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อันนี้ขอนแก่นนะคะขอนแก่นนะคะ
มันมีตลาดนี่ไม่ใช่เหรอตลาดขอนแก่นที่คนชอบไป ผมชอบตรงร้าน
อันนี้เป็นตลาดตลาดเล็กตลาดโรงงาน โรงงานที่เขาพักแถวเนี้ยเขามาซื้อคุณภาพไม่ค่อยดี
อันแล้วเราจะไปขายตรงไหนเนี่ยตอนนี้เที่ยงหรือยัง
ตอนนี้เราไปเปิดห้องก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะมาขายตรงศูนย์เสื้อผ้า
โอเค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  มาขายขายเอาเงินสักสามพันก่อน
มองไปขอนแก่น อืมได้
ถึงที่เจริญแล้ว อืม จะได้ไปกินเอ่อชาบู ก่อน ต้นคูณนะคะ อืมอันนี้ขอนแก่นบ้านไผ่นะคะไม่รู้ดูแบบไหนก็ไม่รู้ดูไม่ออก
นั่นไง
อันนี้ก็ป้ายเหมือนเดิมเลย
อืม
ไม่รู้ไปทางไหน
ซ้ายอุดรอีกร้อยกิโล
อ่ะ อ๋อคือปีป้ายนั้นค่อยจะเป็นจังหวัดขอนแก่นค่ะผ่านตรงนั้นใช่ไหม ตอนนี้ยังยังไม่ใช่ใช่ไหม
ป้ายบอกทางอันนี้คือป้ายบอกทางเนี่ยขอนแก่นเนี่ยถึงแล้วขอนแก่นแล้วนี่
นั่นแหละก็คือผ่านป้ายเข้าไปค่อยขอนแก่นใช่ไหม
ก็ขอนแก่นแล้วอันนี้คือป้ายบอกทางไม่ได้ไม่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 ใช่ป้ายบอกพิกัด
โอเคโอเค ถึงแล้วนะคะขอนแก่นแล้วนะคะ
มันไม่ใช่ปักหมุดไงมันเป็นแค่บอกทางว่าทางไหนไปทางไหนนั่นเอง
แล้วแล้วที่เขาว่า ถ้ามาไม่มาไม่มาวงวงกลมขอนแก่นเขาเรียกว่าอะไรที่ต้นขามน่ะที่เป็น
บ้าน
ขอนแก่นน่ะตรงไหนอยู่ตรงไหน
อ่า แก่นนครหรือว่าอ๋อนู่นเข้าไปในเมืองเป็นไม้
ที่เป็นไม้ นั่นแหละเนี่ยเขาบอกว่าถ้าใครมาไม่ถึงไม่ใช่ขอนแก่น
นู่นศาลากลางนู่น
นั่นแหละอยากไปถ่ายรูปอยู่
อ่าได้ได้
ถ่ายรูปแบบว่าฉันมาขอนแก่นนะนะ
เออ
ถ้าใครมาไม่ถึงไม่ใช่ขอนแก่นเขาบอก มันเป็นไม้ขามจริงๆไง
อืม
มันเป็นไม้ขอนไง
เขียนไว้
ไม้ขอนแล้วขอนแก่นจริงๆไง
เอ้าใครทำทางไว้
รถมันพังเนาะเขาก็เดินไป ดูนะคะประตูสู่เมืองขอนแก่นนะคะ สวยงามมากเลยนะขอนแก่นเจริญมากเอออย่างนี้เขาเรียกว่าเจริญอยู่ของกินเต็มหมดเลย เราก็ว่าเจริญกว่าโคราชนะเนี่ย หรือว่า
มันกว้างมันใหญ่ เหมือนกัน
โคราชแต่บ้านติดกันแต่มีแต่บ้านเก่า
อืม
เนี่ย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 
นี่ตลาดผักผลไม้ค้าส่ง
ขอนแก่นแล้วนะคะ
ตลาดสีเมือง
โอ้นี่ติดตลาดสีเมืองเมืองทอง
ใช่
ตลาดสีเมืองทองอ๋อได้ยินแต่ชื่อ
อืม คันนี้เจอไง มอไซค์ก็แซะดีเหลือเกิน
อ๋ออันนี้เป็นสถานีรถไฟมั้งใช่ไหมสถานีเป็นป้ายแดงๆแบบนี้
ใช่ อืม
รถบขสใช่ไหม
ไม่ รถไฟอยู่ซ้าย ใส่รถไฟ เหมือนกัน
ไม่ไม่จะเป็นไอเสาแดงๆแบบนั้นคืออะไร
แล้วได้ไง
นั่นน่ะขึ้นขึ้นอะไรนั่นน่ะมันจะปกติจะเป็นบขส
ไม่ใช่นั่นสนามกีฬา
นาย เสาสูงๆน่ะ
อ๋อเสานั้นเสา
อ่า
ไม่เสาวิทยุก็โทรทัศน์ไม่ก็เสามือถือ
นี่นะคะขอนแก่นแล้วนะคะ ไปหลายจังหวัดแล้วนะคะเนี่ย ตลอนตลอนตลอนนะคะ ว่าขอนแก่นยังไม่ร้อนเท่าเท่าเมื่อวาน
อืมเราอยู่ในห้องแอร์ไงเราอยู่ในรถเปิดแอร์อยู่ แต่ออกข้างนอกจะรู้ว่าร้อนไม่ร้อน
ร้อน
โอ้อาจจะใช่เนาะ
อืม โรงแรมที่จะชาติจะชอบอยู่หนึ่งต้องที่จอดรถต้องกว้างสองคือต้องมีเซเว่นใกล้
อยากจะชาติชอบชอบซื้ออะไรกินทั้งคืนเหมือนเหมือนนิกกี้เลย
ๆอืมใช่ดึกๆอืมดึกๆหิวมาต้องมี อะไรให้กินนะ
ตอนนั้นบอกว่ากิน วันละมื้อป่านนี้ยังไม่ขึ้น มีแต่ผอมลง
คนเบาหวานนะคนนี้อายุมากขึ้นโรคมันก็เยอะ
เบาหวานมันเพิ่งเริ่มเป็นเนาะ
เป็นอะไรเป็นตั้งแต่ตอนสามสิบแล้ว
ไม่แบบว่าเพิ่งได้กินยาไง
อืม
เราก็เหมือนเพิ่งเริ่มไงถ้าแบบมันมันไม่ได้กินหลายเม็ดไง อย่างนี้เขาเรียกว่าเพิ่งเริ่มเป็นเฉยๆ
เพิ่งเริ่มใช่เราอย่าให้ถึงฉีดแล้วกันฉีดนี่ไม่ไหวนะหนักเลย
อืม ใช่ นี่แหละมันก็รักษาได้อยู่ไง
รักษาได้แต่ว่าต้องคุมอาหาร เบาหวานเกิดจากการกินเนี่ยพฤติกรรมการกิน
นี่นะคะขอนแก่นนะคะ